ร้อนรนทั่ว ข้าวางใจในพระคำนำชีพตัว ไม่เมามัวลืมวจนะของพระองค์ ข้าพระองค์คอยท่าพระเป็นเจ้า ข้าเพียงเฝ้ารอท่าพระสูงส่ง ยิ่งเสียกว่าคนยามคอยคอยพระวงศ์จิตประสงค์ให้ฟ้าแจ้งแสงตะวัน อิสราเอลทั้งมวลคน รงท้ายเพราะพระองค์ทรงรักมัน และทรงเต็มพระทัยช่วยอำนวยครัน อิสราเอลนั้นทรงช่วยใครหายบาปมวล ข้าพเจ้าร้องหาพระองค์พระเจ้าข้าพระเจ้าสถิตกับท่าน
และกับท่านด้วย
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าโปรดรับฟังคำภาวนาของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่กราบวิงวอนพระกรุณาอุทิศแด่ดวงวิญญาณของมาเมตุส สุเมธวิจิตรพรข้ารับใช้ของพระองค์ ซึ่งทรงสั่งให้ออกจากโลกนี้ ขอโปรดให้เขาได้เข้าอยู่ในแดนสงบ สว่างไสวมีความสุข พร้อมกับพระองค์และนักบุญทั้งหลาย ทั้งนี้อาศัยพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย อาเมน ให้เราภาวนา ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงเมตตา พระเจ้าผู้ทรงบรรเทาใจทุกประการ พระองค์ทรงรักข้าพเจ้าทั้งหลายตั้งแต่นิรันดร ทรงเปลี่ยนเงาของความตายให้กลับเป็นแสงอรุณแห่งชีวิต ขอโปรดทอดพระเนตรบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ ซึ่งกำลังคร่ำครวญด้วยความทุกข์โศกณขณะนี้ ขอโปรดเป็นที่หลบภัยและพละกำลัง เพื่อข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ผ่านความทุกข์โศกนี้ไปรับความยินดีเฉพาะพระพักตร์พระองค์ ด้วยเหตุที่พระบุตรของพระองค์ พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ทรงพิชิตความตายด้วยการสิ้นพระชนม์และทรงสร้างชีวิตขึ้นใหม่ ด้วยการกลับคืนพระชนมชีพ โปรดขอโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย รีบไปหาพระองค์ เมื่อผ่านโลกนี้ไปแล้ว สักวันหนึ่งจะได้ไปอยู่ร่วมกับบรรดาพี่น้อง ณที่นั่นจะไม่มีใครร้องไห้คร่ำครวญอีกเลย ทั้งนี้อาศัยพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย อาเมนก็ลำดับต่อไปเราก็จะเคลื่อนร่างของคุณลุงนะครับ ขึ้นรถแล้วก็ไป